เมื่อ 8 เดือนที่แล้วนะคะ ลูกแมวกลุ่มนี้นะคะ ก็คือลูกแมวที่เกิดในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้ว จากคำบอกเล่าของเด็กปั๊มเนี่ยนะคะ ถ้าหาก น้องลูกแมวเหล่านี้นะคะ พอเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะวิ่งเล่นได้ใช่ไหมคะ ก็จะถูกรถเนี่ยที่เข้ามาเติมน้ำมันเนี่ยทับตายจนแทบจะไม่เหลือ นะคะ แล้วน้องๆกลุ่มนี้นะคะ จริงๆแล้วเขามีด้วยกัน4ตัว แล้วแม่ของเขาเนี่ยก็คือแม่แมวที่อยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะ แล้วจริงๆแล้วก่อนที่จะตัดสินใจรับน้องๆกลุ่มนี้มาเลี้ยงนะคะ ก็คิดแล้วคิดอีกนะคะ คิดแล้วคิดอีก ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีก จนกระทั่งเนี่ยพอเข้ามาดูบ่อยๆเข้าเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขานอนในเครื่องปั๊มลมแบบนี้นะคะ เขาก็จะมุดเข้าไปมุดเข้าไป แล้วก็กลัวว่าจะมีตัวสัตว์ใหญ่อย่างเช่นงูเหลือมหรืออะไรเนี่ยเข้าไปกินเขา แล้วนอกจากยุงแล้วเนี่ยนะคะ ก็กลัวสัตว์มีพิษอื่นๆด้วยนะคะ ก็นี่คือแม่ของเขานะคะ นี่คือแม่เต็มถังนะคะ เมื่อ 8 เดือนที่แล้วเนี่ย แม่เต็มถังเนี่ยจะเป็นแมวที่มีลักษณะนิสัยที่ขี้กลัว แล้วก็หวาดกลัวนะคะ แต่ว่านี่คือเหตุการณ์ตอนที่ผู้กองเนี่ยเข้าไปเจอน้องๆที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ ในเวลาประมาณสัก 3 ทุ่มนะคะ จริงๆผู้กองเข้ามาเติมปั๊มน้ำมันที่เนี่ยหลายรอบแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเข้ามาช่วงกลางวันก็เลยทำให้ไม่ทราบ แล้วก็ไม่เห็นน้องแมวกลุ่มนี้นะคะ แล้วพอเข้ามาเติมแล้วเนี่ย เข้าเติมเสร็จก็ออกไปนะคะ แต่มีวันนึงเนี่ย จำเป็นจะต้องมีพาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยมาเติมแก๊สที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ ก็เลยทำให้ได้เห็นว่ามีน้องแมวในปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะ ตอนนั้นที่ผู้กองเข้ามาเจอตอนแรกๆเนี่ยมีตั้ง 30 กว่าตัวนะคะ วันแรกเนี่ยก็เลยเอาอาหารเปียกบ้าง อาหารเม็ดบ้างนะคะ มาส่งนะคะ เพราะว่าฟังจากคำพูดของน้องๆเด็กปั๊มเนี่ย น้องๆเด็กปั๊มเนี่ย จากความขาดแคลนของเขาเนี่ยรายได้แต่ละวันเนี่ยซึ่งน้อยมากนะคะ แต่ว่าเขามีน้ำใจมาก นี่คือแม่เต็มถังตอนที่อยู่ในปั๊มนะคะ แล้วน้องๆเนี่ยจะแบ่งเป็น3กลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่น่าเป็นห่วงมากก็คือกลุ่มของแม่เต็มถัง แล้วก็นอกจากแม่เต็มถังแล้วยังมีคลอกอื่นๆอีกหลายคลอกนะคะ ซึ่ง อยู่ในจุดที่เสี่ยงต่อการถูกรถชนนะคะ แล้วจากการที่ผู้กองเข้ามาเนี่ยเห็นเนี่ยก็เลยมานำไปสู่การพาคุณหมอเนี่ยมาทำหมันให้น้องแมวในปั๊มน้ำมันนะคะ ณ วันนั้นทำไป 16 ตัว ทำหมดเลยนะคะ ทั้งเพศผู้เพศเมียที่จะสามารถทำได้นะคะ และบางตัวเนี่ยที่ตั้งท้องอยู่นะคะ ก็หลายคลอกรวมถึงแม่เต็มถังด้วยนะวันนั้นน่ะแม่เต็มถังก็เพิ่งคลอดน้องเล็กเล็กๆ 3-4 ตัวนั้นนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะวันนั้น แล้วจริงๆแล้วพอต่อมาเนี่ยคลอกที่คลอดออกมานะคะ ก็ได้บ้านของพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทเนี่ยนะคะ ช่วยรับน้องๆไปเลี้ยง แล้วดูน้องแมวตัวนี้ไว้ให้ดีนะคะ ผู้กองเห็นเนี่ยรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่วันแรกเลย แต่ว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะรับเขาไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้กองจะรับใครสักตัวหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างคิดหนักมาก เพราะมันหมายถึงค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาค่าอาหารค่ายารักษาโรคค่าทรายแมวจิปาถะนะคะ น้องแมว1ตัวเนี่ยภาระที่จะตามมามหาศาล เพราะฉะนั้นค่อนข้างคิดหนักมาก น้องๆที่เห็นกลุ่มเมื่อกี้ก็คือกลุ่มที่อยู่ในโซนบ้านพักของน้องๆเด็กปั๊ม ก็เลยอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ แต่วันนี้นะคะผู้กองก็ตัดสินใจที่จะมารับ แก๊งลูกของแม่เต็มถังนะคะ ก็คุยกันแล้วคุยกันอีก ก็มีพอดีมีตัวหนึ่งเนี่ย มุดเข้าไปลึกในเครื่องปั๊มลมนะคะ ก็ช่วยๆกันเคลียร์ออกมาจะได้ครบทั้ง4ตัวนะคะ ก็เล่นเอาเหนื่อยทีเดียวน้อย
น่ารักมาก
<laughs> ได้ไหมลูก ได้ไหม ไปตอกนี้อีกแล้วใช่ไหม ได้ไหม
น้องเข้ามาในซอกนี้แล้ว มองไม่
เดี๋ยวนะ ถ้ามือล้วงจะถึงไหม เห็นไหม เนี่ยโหยุงเยอะมากเลยเนาะ
ก็มี
เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อ8เดือนที่แล้วนะคะ หลังจากที่ผู้กองเนี่ยเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วมันอดใจไม่ไหวที่จะต้องช่วยแม่เต็มถังกับลูกๆทั้ง4ตัวออกมา ซึ่งต่อมาเนี่ยมีตัวหนึ่งมาอยู่ที่บ้านผู้กองแล้วเขาจากไปนะคะ แล้วตัวที่น้องดาจับเมื่อกี้ก็คือน้องพิงค์แพนเตอร์นะคะ แล้วนี่คือ น้องลายสลิดแล้วก็น้องตัวอื่นเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ที่บ้านพี่รุ่งหมดแล้วนะคะ แล้วก็คือนี่คือแม่ปูไข่ก็เพิ่งไปส่งที่บ้านพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วแม่ปูไข่เนี่ยถูกช่วยเหลือเป็นตัวสุดท้ายเลยนะคะ เพราะความคิดแล้วคิดอีกของผู้กองนี่แหละนะคะ ก็เกือบทำให้แม่ปูไข่เนี่ยจากไป เดือนผ่านไปนะคะ ลูกๆเล็กๆของแม่เต็มถังเนี่ยก็เติบโตขึ้นเป็นน้องคีรีบุญ น้องเรนโบว์ แล้วก็น้องฟุตตี้อย่างที่เห็นตอนนี้กันนะคะ น้องๆก็เติบโตกันมา ถึงแม้ว่าจะเป็นสีส้มเนี่ยเขาก็มีความส้มแตกต่างกัน มีความเข้มความอ่อนแตกต่างกันจนทำให้ผู้กองจำได้แยกแยะได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแล้วก็ตัวโตเท่าแม่เต็มถังแล้วนี่คือแม่เต็มถังนะคะ ก็จะเห็นว่าการช่วยเหลือน้องๆเนี่ยนะคะ มาแต่ละครอกแต่ละตัวเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้าง ใช้เวลานะคะ แล้วก็พอที่เขามาอยู่กับเรานานๆไปเนี่ยนะคะ เขาก็คุ้นเคยกับบ้านเรา เพราะว่าเขาถูกช่วยมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ ส่วนแม่เต็มถังเนี่ย เคยมีนิสัยที่หวาดกลัวตอนที่อยู่ปั๊มน้ำมันนะคะ ก็ยังเป็นนิสัยนั้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วน้องๆในกลุ่มโซนที่ อันตรายต่อการถูกรถชนนะคะ ซึ่งมีเกือบ 20 ตัวเลยนะคะ ก็ถูกส่งไปที่บ้านพี่รุ่งเนี่ยประมาณ 3 คลอก แล้วก็ล่าสุดก็ไปส่งแม่ปูไข่ให้ แล้วมาดูน้องตัวนี้นะคะ น้องพิงค์แพนเตอร์ ตอนแรกเนี่ยผู้กองตัดสินใจ ไม่รับนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะดูมอมแมมน่าสงสารยังไงก็แล้วแต่ แต่ในที่สุดแล้วน้องพิงค์แพนเตอร์ตัวนี้นะคะ ก็ถูกรถชนจนได้นะคะ เพราะอยู่ในจุดเสี่ยง แล้วก็ พอถูกรถชนปุ๊บเนี่ยด้วยความที่ เขาเนี่ยถูกชนแรงมากนะคะน้องๆเด็กปั๊มบอกเขาก็เลยกลัวแล้วก็จะมุดแอบแล้วก็หลบเข้าไปอยู่ในที่ซ่อนนะคะกว่าจะเรียกตัวออกมาได้เนี่ยนะคะก็ค่อนข้างลำบากแล้วข้างหลังนั้นก็คือน้องซิกเซนจุดเนี้ยนะคะก็เหลือน้องพิงค์แพนเตอร์กับน้องซิกเซนแล้วก็รวมแม่ปูไข่ด้วยณเวลานั้นนะคะซึ่งน้องซิกเซนเนี่ยเป็นน้องซิกเซนกับน้องพิงค์แพนเตอร์เป็นลูกคลอกแรกของแม่เต็มถังนะคะซึ่งน้องเด็กปั๊มเนี่ยจะทราบดีว่าตัวไหนเป็นลูกตัวไหนนะคะนี่คือความหวาดกลัววันที่จะไปรับออกมาหาหมอนะคะ
พี่ดาเอาออกมาโอ้เจ็บขาพี่ดาอุ้มไป เอาไปเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะโอ้ตัวนี้ก็มาเฝ้าด้วยเนี่ย มาเฝ้าเพื่อนด้วย
นี่ก็คือน้องซิกเซนนะคะซึ่งคอยเดินตามน้องเขาไม่ห่างเลยนะคะก็คือน้องพิงค์แพนเตอร์ที่โดนรถชนแล้วพอผู้กองเนี่ยตัดสินใจมารับน้องพิงค์แพนเตอร์เนี่ยตอนแรกก็ยังลังเลอยู่ว่าจะรับไปแค่รักษาไปให้คุณหมอดูอาการแล้วก็จะพากลับมาส่งแต่ในที่สุดแล้วอาการน้องพิงค์แพนเตอร์เนี่ยค่อนข้างหนักทีเดียวขาหลัง1ขาใช้การไม่ได้หางใช้การไม่ได้นะคะแต่พอผู้กองเนี่ยเอามารักษาตัวที่บ้านแล้วก็ป้อนยานะคะเพื่อกระตุ้นประสาททั้งขาและหางเนี่ย ประมาณ1เดือนกว่าๆผ่านไปนะคะก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า8เดือนผ่านไปเนี่ยน้องพิงค์แพนเตอร์เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วหลังจากที่รับน้องพิงค์แพนเตอร์มาแล้วเนี่ยนะคะนี่คือน้องซิกเซนจะปล่อยน้องซิกเซนให้อยู่เดียวดายตัวเดียวได้ยังไงนะคะก็รับน้องซิกเซนมาด้วยนะคะแล้วน้องซิกเซนเนี่ยต่อมาเนี่ยผู้กองก็ไปลูบที่กระดูกหน้าอกเขาไปเจอว่า กระดูกหน้าอกเนี่ยมันผิดรูปแปลกๆนะคะก็อุ้มน้องซิกเซนเนี่ยไปให้คุณหมอเอ็กซเรย์ดูก็ปรากฏว่าน้องซิกเซนตัวเนี้ยทุกครั้งที่ผู้กองไปที่ปั๊มเนี่ยน้องซิกเซนเนี่ยจะมาอ้อนจะมาพันอยู่หน้ารถแบบนี้นะคะน้องๆเด็กปั๊มก็บอกว่าเขาอยากไปด้วยนะคะก็ปรากฏว่าที่กระดูกหน้าอกเนี่ยเคยถูกรถชนมาเช่นกันนะคะนี่คือน้องซิกเซนกับน้องพิงค์แพนเตอร์ณวันนี้นะคะซึ่งมาอยู่ที่บ้านผู้กองแล้วหากทิ้งน้องๆแก๊งนี้นะคะทั้งลูกของแม่เต็มถัง2คลอกที่มาอยู่ที่บ้านผู้กองแล้วก็ลูกของแม่มอคค่ากับลูกของแม่ไข่มุก3คลอกที่ไปอยู่ที่บ้านพี่รุ่งที่สระไปสวนรีสอร์ทเนี่ยรวมถึงแม่ปูไข่ด้วยถ้าทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันป่านนี้โดนรถชนตายหมดแน่นอนนะคะแล้วตัวสุดท้ายก็คือแม่ปูไข่เนี่ยด้วยอายุที่แก่ลงของเขาเนี่ยเวลารถเข้ามาเนี่ยซึ่งปกติเคยวิ่งหนีรถเป็นด้วยความที่เป็นแมวโตแล้วนะคะพอหลังๆก็เริ่มวิ่งหนีรถช้าลงนะคะก็ต้องขอบคุณพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทด้วยที่รับน้องๆไปแล้วก็ดูแลอย่างดีมากนะคะนี่คือแม่เต็มถังณวันนี้ที่อยู่ที่บ้านเรานะคะก็ยังมีสายตาแห่งความหวาดกลัวอยู่นะคะแต่ว่าจะเห็นว่าสภาพร่างกายเนี่ยมีความอ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ดีกว่าตอนที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องๆเด็กปั๊มที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะซึ่ง มีความเมตตาสูงมากนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีรายได้ไม่มากนะคะ ต้องขอบคุณมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นน้องดา แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของน้องดา แล้วก็น้องๆเด็กปั๊มคนอื่นด้วย วันที่ไปรับน้องๆจากปั๊มเนี่ย ทุกคนจะวิ่งมาส่ง แล้วก็จะบอกว่าโชคดีนะ ไปดีแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ ไปอยู่สบายแล้วนะ ทุกคนก็ยินดีกับน้องๆที่มาอยู่ที่บ้านผู้กองทั้งรวมถึงที่บ้านพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทด้วยนะคะ นี่คือน้องพิงค์แพนเตอร์นะวันนี้นะคะ อาการที่โดนรถชนที่คุณหมอบอกว่าขาหลังใช้การไม่ได้1ขา หางใช้การไม่ได้ ทุกวันนี้นะคะ หลังจากที่ได้รับการป้อนยาแล้วก็ดูแลรักษาจากคุณหมอเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยหายหมดเลยนะคะ อาการทั้งหลายนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอที่พยายามช่วยดูแลรักษานะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณตัวผู้กองเองด้วยที่พยายามพาน้องเนี่ยไปหาคุณหมอตามนัดตลอดเลยนะคะ ให้กินยาเนี่ยไม่เคยพลาดแม้แต่มื้อเดียวนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยพยายามจะทำให้เขาหายนะคะ คือเรื่องราวนะคะของแมวที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะ หรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ รวมถึงยาเห็บหมัดด้วยที่อยากได้มากๆเลยนะคะ ก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
แม่หนูไปไหนลูกนะ แม่หนูไปไหนคะ?